ครับแวะเวียนมาอีกแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดสเกิร์ต CRONOSS นะครับ by TJ Club แต่งรถนะครับ ติดตั้งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีเสื้อของ CRONOSS นะฮะแถมให้ฟรีด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดสเกิร์ต ชุด CRONOSS จากร้าน TJ Club แต่งรถนะครับผมสเกิร์ตหน้านะครับ ไม่เตี้ยนะครับ ไม่ครูดนะครับ ตัวนี้สูงจากพื้น 22 เซนติเมตรนะครับ ทำมาโดยเฉพาะสำหรับรถ Xpander Cross นะฮะ เรากูรูด้านรถ SUV นะครับ ก็ ใส่สเกิร์ตที่ไม่มีปัญหาเรื่องครูด นะครับ บันไดค้างตรงรุ่นขึ้นเหยียบได้จริงครับ จากร้าน TJ เช่นเคยครับ ด้านท้ายนะครับ เหยียบได้จริงหมดเลยนะฮะสเกิร์ตท้ายนะครับ งาน fitting เป๊ะๆแบบนี้นะครับ สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ 090-9546999 นะครับ ร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ